สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดจะมารีวิวหนังสือหวยล็อตนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 ค่ะ เด่นหน้าปกเห็นชัดเลยค่ะ งวดนี้ 3 ตัว 160 ค่ะ ตรงนี้ 5 ตัวมี 106 แล้วก็ 27 นะคะ ดูแนวทางงวดที่แล้ว ออกบนออก 377 หลุดลงล่าง 0 เฉยเลย งวดที่แล้วหลุดนะคะ ถ้าเขาหลุดงวดนี้จะมาไหม ดูแนวทางย้อนหลังนิดนึง ออก 377 หลุดนะคะ หลุดบน วันที่ 1 เดือน 3 68 160รอลุ้นว่าจะมาไหม แต่จากไทม์ไลน์เขาหลุดแล้วเขาจะเข้านะ มันจะมาให้สักตัวไหม160เนี่ย แล้วก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ใจล่มๆเด้อ บางคนก็รอสรุป ใจเย็นๆ เด่นรางวัลที่ 1 ค่ะ 2706 กลับตัวด้วย งวดที่แล้วเข้าไหม เข้าเบิ้ลด้วย 7 มีเบิ้ลด้วย เหลือเชื่อเลย 77 กล้าให้มากเลย 77 น่าจะเป็นเจ้าเดียวหรือเปล่าที่ให้ 77 งวดนี้ก็ให้เบิ้ลอีกแล้ว ให้ 77 อีกแล้ว เด่น 0 กับ 6 ค่ะ หนุ่มหวยล็อต มี 70 80 90 00 76 86 96 งวดที่แล้วเด่น 7 กับ 1 เนาะ ให้ 77 ด้วยนะ เก่งมากเลย กล้าให้เบิ้ลด้วย หน้าปกหลุดแต่ว่าในเล่มเขาให้เข้า ตรงนี้เด่น2กับ6ค่ะ ประสิทธิ์ข้อมูลสลากกินแบ่งเด่น1กับ6หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะ เจาะเลข7กับ8นะคะบนล่างเน้นให้1กับ8งวดที่แล้วก็ไม่เข้าเด้อ บนออกล่างให้ล่างออกบนหนุ่มหวยล็อตงวดนี้7กับ8ให้7กับ8 7ก็จะมี72 73 78 79 8 8 1 8 3 8 7 8 9งวดที่แล้วให้7ให้1กับ7เขาก็มี77ด้วยฮะ ให้ทั้งเล่มเลยฮะ ประมาณนี้ถ้าเข้าเขาก็เข้าทั้งเล่มเลย ข้อมูลสลากกินแบ่งเด่น9ค่ะ หวยล็อก ข้อมูลเลขท้ายเด่น6กับ0 62 63 64 69 02 03 04 09สมบุญ สมบุญให้7ค่ะ ให้7กับ2ทางนี้ข้อมูลสลากกินแบ่ง เลขเคลียร์ชุด3ตัว2ตัว ต่อไปหน้าที่12 13แสนคมงวดนี้ให้2นะคะ เม็ดเดียว752เดี๋ยวจัดก่อน 52ก็จะมี32 52 72 92แสนรวยให้7อีกแล้วค่ะ แสนรวยให้7 2 7 4 7 6 7 8 7 7 1 7 3 7 9 7 0งวดที่แล้วให้แสนคมให้5เด้อ มี05ด้วยออกล่าง50นะคะ แสนคมเข้าล่างนะ แสนรวยให้2นะจ้าไม่มานะงวดที่แล้วงวดนี้ให้7อีกแล้ว หน้านี้วัดดวง วัดดวง5กับ7ดีมาก5กับ7ล่าง1กับ8เด้อ อาจารย์วรเมธ เด่น1กับ8ล่าง2กับ7อีกแล้ว งวดที่แล้วล่างให้3กับ5มี50ติดมาด้วยล่าง เข้านะคะเข้าล่างนะอาจารย์วรเมธ อาจารย์สมบุญอาจารย์เอกราช ชนกันที่0กับ7นะคะ ล่างสุดเลยอาจารย์ฉลามขาวกับอาจารย์บุญส่งชนกันที่8กับ1ฝั่งนี้บนดิน เด่น8กับ7อีกแล้วงวดที่แล้วให้8กับ0มี850ด้วย อ้าวท้ายเล่มทีเด็ด หวยล็อต เด่น2กับ0ค่ะ เด่นเลขท้าย2ตัวงวดนี้1678งวดที่แล้วมี5ติดมาด้วยนะจ๊ะแต่ไม่มี50เนาะ ตัวเด่นเข้าแค่ตัวเด่นนะคะ งวดที่แล้วเข้าแค่ตัวเด่นนะ อ้าวท้ายเล่มหวยล็อตงวดนี้ค่ะ จบการรีวิวหนังสือหวยล็อตค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ